สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SatoSEC เมื่อมีดราม่าต้องมีเรา <laughs> นะครับ แอบมาอัดคลิปในเวลางานแป๊บเดียวนะคลิปนี้ไม่น่านาน ไม่ถึง สิบห้า ที ผมก็น่าจะโดนรวบแล้ว ตอนนี้กำลังเป็นประเด็น นี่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 จริงต้นโพสต์เขาก็มีการอธิบายอยู่นะว่า เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย เว็บทางลัดจะใช้ ดับเบิลยู พี WordPress อ่ะฮะ โอเค ต้องอธิบายก่อน WordPress คืออะไร ซี เอ็ม เอส ดีกว่าอ๋อแป๊บนึงจำ <laughs> ขอไปขอไปเคยเคย ซี เอ็ม เอส คืออะไร อธิบายต้องรู้จักคำว่า ซี เอ็ม เอส ก่อน ก่อนที่จะรู้จักคำว่า WordPress เนอะอ่า ซี เอ็ม เอส ย่อมาจาก Content Management System อ่า มันก็จะเป็นระบบที่พัฒนาไว้สำหรับในการ develop management อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับเว็บแอปพลิเคชันนะครับ อ่ะ มันก็คือระบบที่ไว้สำหรับในการพัฒนาเว็บไซต์ อ่ะ เราพูดถึงเว็บไซต์ก่อนเอ่อการสร้างเว็บไซต์จริงมันมีการ implement หรือว่าการ develop เว็บไซต์ได้หลากหลากหลายรูปแบบเลย ถ้า old school ก็คือเราก็เขียนตั้งแต่ source code เองเลย หรือจะหยิบใช้ library ต่างๆ มาพัฒนาใช้ structure ต่างๆ แต่ระบบตัวเนี้ยมันคือระบบพัฒนาเว็บไซต์สำเร็จรูป อ่า มันคือมันจะช่วยสำหรับให้คนที่สามารถที่จะทำเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยทำได้รวดเร็วแล้วมันก็จะมีพวกปลั๊กอินตัวธีมต่างๆ สวยเยอะแยะมากมาย และมันมีหลายยี่ห้อ และหนึ่งในยี่ห้อที่นิยมนิยมกันคือจะมี WordPress ใช่ไหมมี WordPress มี Joomla มี Joomla แล้วก็มีอะไรอ่ะ Drupal มีหลายชื่ออ่ะ ปัจจุบันนี้มีเยอะแยะมากมายเลย ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกระบบบริหารจัดการเว็บไซต์ ทีนี้เวลามันจะพัฒนาเว็บไซต์พวกนี้มันทำได้เร็ว แล้วมันก็มีปลั๊กอินส่วนเสริมแต่งได้สวยอ่าไม่รู้ใครทันยุคไฮไฟไหม <laughs> เหมือนกำลังสร้างเว็บด้วยเว็บใช้คำนี้ได้ไหมอ่าสร้างเว็บด้วยเว็บ ใครอยากจะแต่งหน้าไฮไฟตัวเองโหเก่ามากนะไฮไฟ <laughs> อะไรดีอ่ะอ่ะอยากทำเพจอ่ะอยากทำเพจคุณก็ใช้ Facebook ในการสร้างเพจเพื่อทำร้านค้าออนไลน์ อย่างเงี้ยอ่ามันก็จะเป็นการพัฒนาด้วยด้วยตัวเว็บแอปพลิเคชันอีกชั้นหนึ่งเสร็จอยากพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยเราก็สามารถไปติดตั้งตัว WordPress ในเครื่อง แล้วมันก็จะมีเมนู Management หลังบ้านว่าคุณจะโหลดปลั๊กอิน คุณจะแต่งธีม คุณจะใส่หน้าเพจต่างๆ คุณจะใส่ฟังก์ชันต่างให้เว็บไซต์เนี่ยมันพัฒนาหรือว่าทำทำงานได้รวดเร็วอ่าแต่ว่าทีเนี้ยทำไมมันถึงมีการบ่นกันเยอะว่า ซี เอ็ม เอส เนี่ยมันไม่ปลอดภัยจริงๆ ผมไม่ได้อยากใช้คำว่ามันไม่ปลอดภัยนะ เราพูดกันตามตรงด้วย fact fact คนที่อยู่ในวงการ Security คุณกล้าพูดไหมล่ะว่าระบบอันไหนปลอดภัยที่สุดในโลก ระบบไหนไม่มีทางถูกแฮ็ก ไม่มีใครกล้าพูดหรอก พูดไปเดี๋ยวก็กลืนน้ำลายตัวเอง ถูกปะอ่าแล้วคุณก็จะมาตีความว่าเฮ้ย ซี เอ็ม เอส ไม่ปลอดภัย ผมว่าไม่ถูกซะทีเดียว แต่ส่วนใหญ่ ซี เอ็ม เอส เนี่ยที่มันมีช่องโหว่หรือว่ามันถูกแฮ็กเนี่ย เนื่องจากว่าระบบอยู่ที่คนใช้งานมากกว่าไม่ได้อยู่ที่ระบบ ทุกๆระบบมันมีช่องโหว่ของมันอยู่แล้ว ไม่ว่าแม้แต่เนี่ย Microsoft Windows ถ้าคุณยังเลือกใช้ Microsoft Windows เวอร์ชันเก่า คุณไม่ยอมอัปเดต ต่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Microsoft มันก็ถูกแฮ็กได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุด อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด มันก็อุดช่องโหว่ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีความเสี่ยงก็ลดลงความเสี่ยงก็เหลือน้อยเดียว มันก็ถูกแฮ็กยากขึ้น เหมือนกัน ซี เอ็ม เอส เหมือนกันครับ ซี เอ็ม เอส มันจะมีโครงสร้างหลักๆ ก็คือตัวซอฟต์แวร์ ซี เอ็ม เอส ที่เราลง แล้วมันก็จะมีพวกปลั๊กอินอ่าไอ้พวกนี้แหละมันมีประเด็นเพราะปลั๊กอินเนี่ย มันมีคนพัฒนาคนแจกจ่ายคนขายปลั๊กอินเยอะมาก ผมเคยนิยามเรื่องของ Security ไว้ว่า ยิ่งมีคนใช้งานเยอะเท่าไหร่ ความเสี่ยงมันยิ่งเยอะเท่านั้น แล้วปลั๊กอินของ WordPress เนี่ยผมบอกเลยว่า มีเท่าไหร่แต่ถ้าไปดูในใน Marketplace นะ เยอะอะครับ ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตัวอ่ามันมีเยอะมาก มันมีเยอะแบบเยอะแบบเยอะ <laughs> เยอะแบบเยอะอะผมก็ไม่ตอบไม่ได้หรอกว่าปลั๊กอินอันไหน มีความเสี่ยง อันไหนไม่มีความเสี่ยงบางอันอาจจะมีช่องโหว่แต่ว่ายังไม่มีการประกาศ ซี วี มันเยอะแยะมากมายเลย แต่ทั้งนี้สิ่งที่เราทำได้คืออะไร เราอะใช้งานมันอย่างปลอดภัยหรือเปล่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้อ่าประเด็นมันอยู่นี้ แล้วเราต้องเข้าใจเรื่องของความเสี่ยงให้ชัดเจนด้วยอย่างเช่น คุณจะบอกว่าเฮ้ยการใช้งานแบบนี้ถูกแฮ็กง่ายนะไอ้คำว่าการถูกแฮ็กง่าย ผมต้องอธิบายเรื่องของความเสี่ยงก่อน ความเสี่ยงจริงๆแล้วมันจะมี สอง ตัวแปรคือโอกาสการเกิดกับผลกระทบ การที่จะบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยมันมันความเสี่ยงอันตราย critical วิกฤตเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบครบ เช่น การคำนวณความเสี่ยงของ OWASP แล้วกันลองพูดของ OWASP ดีกว่า OWASP Risk Rating การที่เขาจะนิยามอะไรก็ตามแต่เพื่อให้ความเสี่ยงนั้นเขาบอกว่าความเสี่ยงนี้ถูกแฮ็กง่าย มีวิกฤต critical มันต้องมีปัจจัยนะ เช่น เฮ้ย ไอการแฮ็กครั้งนี้เนี่ย คนที่แฮ็กต้องมี skill หรือเปล่า ถ้าต้องมี skill เห็นไหมคะแนนมันจะต่ำแต่ถ้าบอกไม่ต้องมี skill อ่ะ คนทั่วไปก็แฮ็กเป็นอ่ะ ช่องโหว่นี้แฮ็กได้อ่ะ เห็นไหมมันคะแนนมันก็จะสูงแต่ถ้าช่องโหว่นี้มันต้องมี skill การแฮ็กแรงจูงใจ High Reward ไหมนะครับ ต้องมีพวกเงื่อนไขต่างๆ พวก resource ต่างๆ ในการใช้งานไหมสมมติมีแค่แบบ some access พอ แล้วเฮ้ยไอ้ frequency อ่ะที่คนมันเข้าถึงเข้าโดยจากอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า หรือ all user สมมติเราจากอินเทอร์เน็ตเห็นไหมโอกาสการเกิดพอผสมกันแล้วมันยัง medium อยู่เลยนะ อ่ามาพูดถึงเรื่องของช่องโหว่เฮ้ย ใช้ Automatic Tool ด้วยสมมติผมตี Automatic Tool เลย Awareness มี Public Knowledge แต่ว่าเฮ้ยไอการตรวจสอบเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการตรวจจับอ่ะ มันสามารถตรวจจับได้นะ มันทำ log and review ได้ หรือแม้กระทั่งมันสามารถ detect ได้โดยแอปพลิเคชัน เห็นไหมคะแนนมันก็จะค่อยๆไต่ลงมา เห็นไหมอ่าถ้าเกิดสมมติช่องโหว่นั้น เฮ้ย มันไม่ได้เป็น Public นะ ไม่ได้เปิดเผยนะ มันต้องมีข้อมูลค้นหาบางอย่าง เห็นไหมเนี่ยมันก็ปรับได้ เห็นไหมครับ อ่า หรือถ้าเกิดระบบสมมติต้องมี authenticate user เห็นไหมมันก็หล่นมา ที่เนี่ยปัจจัยมันอยู่หลายปัจจัยคุณจะบอกเรื่องความเสี่ยงอะไรเนี่ยมันต้องคำนึงนิดนึง แล้วก็ต้องมาพูดอีกเรื่องของช่องโหว่เนี่ย ช่องโหว่นั้นเนี่ยเมื่อทำแล้วมันโอกาสทำให้ข้อมูลนั้นสูญหายไหม เปลี่ยนแปลงความถูกต้องได้ไหม รักษาความลับได้ไหม เรื่องการเงินกระทบเป็นยังไง เฮ้ยไอการที่จะบอกว่าไอ้พวกเนี่ยมันถูกวิกฤตไม่วิกฤตหรืออะไรเนี่ย ผมว่าปัจจัยมันเยอะ ประเด็นถัดมาคือแล้วไอ้ไอ้เว็บไซต์เจ้าปัญหาเนี่ย <laughs> เว็บไซต์เจ้าปัญหาเนี่ยมันมันมีถูกมีผิดยังไง สิ่งที่ผมมองว่าทุกคนกำลังจะมองข้ามไปผมไม่อยากให้ทุกคนไปนั่งมองเรื่องว่า WordPress ไม่ WordPress นะ ทุกคนจะต้องมานั่งวิเคราะห์นิดนึงว่าภาครัฐเนี่ยไอ้เว็บไซต์ตัวเนี่ยหรือจะเป็นระบบอื่นก็ตามแต่ เขาได้ทำการ วี เอ Pen Test แล้วหรือยัง ผ่านกระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยแล้วหรือยังอันนี้มากกว่า มีการ test ไหมใช้ tool สแกนแล้วหรือยังมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ระบบที่ฝากตัวเซิร์ฟเวอร์เปิดพอร์ตอะไรบ้าง มีการทดสอบ penetration testing ไหมเฮ้ยไอแต่ละช่องโหว่ตัวแปร สมมติเนี่ยถ้าเป็น WordPress เขาก็ต้องเช็ค เวลาจะผมจะ pen test WordPress นะสิ่งที่ผมเช็คก่อนเลยคุณใช้ plugin อะไรบ้าง มันจะมี tool มากมาย ดับเบิลยู พี Scan เฮ้ย ผมบอกตรงนี้ไม่ใช่คุณเอาไป tool ไปสแกนนะ คุณผิดกฎหมายโดนจับนะ ห้ามเด็ดขาดนะ ผมบอกเลยใครดูคลิปผมเอา ดับเบิลยู พี Scan ไปบอกเลยนะ เจอกัน <laughs> เจอกันนะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จริงๆก็มี tool ในการสแกนเฉพาะ WordPress แต่ว่าเป็นอยู่ที่ว่ามันทำให้รู้ง่ายขนาดนั้นไหมว่าเขาใช้ WordPress ไหมอะเรื่อง WordPress ไม่ WordPress อีกเรื่องหนึ่งผมก็อยากเสมอมันได้ วี เอ Pen Test หรือเปล่าเรามาดูการ hardening เบื้องต้นของ WordPress แล้วกันว่า เฮ้ย ถ้าเกิดใช้ WordPress ให้ปลอดภัยเนี่ย เอาแบบ Google Search เลยนะ ผม search เลย hardening WordPress สองพันยี่สิบสี่ เอาแบบง่ายๆเลย เขาให้ทำอะไรบ้างอ่าแล้วไม่แน่ใจทางภาครัฐทำแล้วหรือยัง เช่น เขาบอกเลยว่าให้อัปเดตตัว Core WordPress ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ธีม plugin ทุกอย่างให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเอาเรามาดู WordPress เวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชันอะไรดูกันดูกันนี่นี่นี่เขาก็มีบอกอยู่นะเวอร์ชันล่าสุด หกจุดหกหนึ่ง อ่าสมมติถ้าภาครัฐตอนที่กำลังจะ implement ติดตั้ง มาดาวน์โหลดใหม่หน้าเว็บไซต์ยังไงก็ใหม่อยู่แล้ว ถูกปะอ่าแล้วก็มีคอมเมนต์เลยนะ พี เอช พี ต้องบนเวอร์ชันอะไร MySQL เวอร์ชันอะไรอ่ะอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าข้อแรกที่เขาเขียนมา แล้วก็พวกปลั๊กอินต่างๆ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนปลั๊กอิน WordPress อะอัปเดต auto ได้ด้วยนะ อืม อัปเดต auto ได้ด้วยนะครับคำถามคือแล้ว มันจะปลอดภัยไหม ผมบอกเลยว่า จากประสบการณ์ผมนะ ถ้าผมต้องแฮ็กเว็บไซต์ที่ทำด้วย WordPress แล้วอัปเดตทุกอย่างเป็นเวอร์ชันล่าสุด ให้ผมไปแฮ็กระบบที่เขาเขียนขึ้นเองดีกว่า แฮ็กยาก แฮ็กยากมาก ถ้าเกิดอัพทุกอย่างเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ ผมบอกเลย แล้วจะไปแฮ็กพวกเต็มที่ผมต้องไปทำพวกเกี่ยวกับ Logic Flaw อ่ะ ผมไม่หวังพึ่ง exploit เลยอะ เออ เพราะว่าสมมุติเวลาผมทดสอบผมไม่มานั่ง develop exploit เองหรอก เวลามันไม่ทัน อืม เวลาไม่ทันหรอกในการเจาะระบบจริงอะแต่ถามว่ายากไหม ผมว่ายาก ถ้าอัปเดตทุกอย่างเป็นเวอร์ชันล่าสุด นี่แค่ข้อแรกนะ อ่า ไม่รู้แหละ ทางภาครัฐใช้ใหม่ใช้เก่าไหม จริงๆมันก็เช็คเบื้องต้นได้แหละ เอา basic เลยละกัน ไอ้ที่คนบอกไอ้ เอฟ สิบสอง แล้วทำเป็นการแฮ็กได้ <laughs> ยิมแค่ information gathering นะ จริงๆ หลักการเวลาผมแบบ ผมเปิดเลยละกันวิธี recheck plugin เบื้องต้นแล้วกันแบบไม่ใช้ tool เลยนะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปยุ่งเยอะยุ่งเหยิงของเขา ปกติพวก plugin ต่างๆผมต้องแยกก่อนมันมี โค้ดเรื่อง front end กับ back end ไอ้ที่เรา เอฟ สิบสอง หรือ view source ดูเราคือเห็น front end ใช่ไหมแต่ front end บางอย่างมันพอสื่อสารให้เราได้รู้ว่าเขาใช้ plugin อะไร อยู่ที่ไฟล์ ดับเบิลยู พี content ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันที่คนบอก เฮ้ย มันต้องใช้ ดับเบิลยู พี นำหน้าไม่นำหน้า น่าจะอยู่ใน hardening เนี่ยแหละอ่ะแต่ว่าเช็ค plugin ได้ว่าเขาใช้ plugin อะไร เบื้องต้น เบื้องต้นนะ C Social มี พี ดี วี เอ Thailand ด้วย นะครับ Garden Helpful Custom Post Type Feature แต่จริงๆอะถ้าดูจาก basic ตรงเนี้ย ผมว่าแทบไม่มี plugin อะไรน่าสนใจหรอก เพราะว่าเขาอยากทำเว็บไซต์แค่เอามาแบบ ประชาสัมพันธ์น่ะ อืม ประชาสัมพันธ์น่ะ นะบนหลังภาครัฐบอกงอนและประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook แทนแล้วกัน <laughs> โอเค มาต่อ นะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่า อ๋อ โอเค ระบบ WordPress เนี่ย มันก็จะมีหน้าล็อกอิน เนาะเพราะว่ามันบอกว่าเป็นระบบสำหรับบริหารจัดการ เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย เช็คให้ชัวร์ยังว่า password คุณแข็งแกร่ง แข็งแกร่งหรือไม่ อันนี้ก็ข้ามไปเลยเนาะผมว่าทุกคน รู้อยู่แล้วแหละ จะทำยังไง password คุณ มีกล้ามบึกนะ <laughs> ข้อที่สามเขาบอกว่าอยากจะให้ทำ ทู เอฟ เอ ด้วย อ่า อ่าทำ ทู เอฟ เอ ด้วย แต่ว่าอันเนี้ย มันไม่ได้แปลว่าจะทำได้เลย ถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องเสียเงินนะ มันมี plugin WordFence มั้งที่ทำได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน ถึงตรงเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูกัน เดี๋ยวต้องดูว่าการทำ ทู เอฟ เอ ของ WordPress เนี่ยมัน มันทำจากช่องทางไหนได้บ้าง มีลิงก์บอกป่ะ มีอ๋อเนี่ย มันมีแบบ plugin ไม่เสียเงินก็มีนี่ไง เนี่ย plugin ไม่เสียเงินก็มี นี่คนให้ ห้า ดาวด้วยตั้งเยอะ นะครับ ก็โหลด plugin เพื่อไปซ้อน security plugin อีกทีหนึ่ง เขาเรียกว่าทำ two factor authent อ่าทำแล้วหรือยัง อ่าทำแล้วหรือยัง นะครับ ข้อนี้ ถัดมาเขาก็บอกว่าต้อง backup เว็บไซต์ด้วย อันนี้ก็สำคัญนะ backup ได้แต่อย่าไป backup path ไว้บนเว็บนะ ใคร backup path บนเว็บตีมือเลย <laughs> ก็แน่นอนนะเวลามีปัญหามันจะได้กู้คืนระบบได้นะ Backup อันนี้เราก็ไม่รู้โนทำไม่ทำ แต่ ทู เอฟ เอ เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ทำป่ะเพราะเห็นหน้าหลุดที่เขาล็อกอินมามันไม่มีใช่ไหม นี่นี่นี่นะหน้าเนี่ยมันไม่มีให้ใส่ โอ ที พี อ่ะ อาจจะยังไม่ได้ทำนะ ถัดมาใช้ WAF โอเค เบื้องต้นเหมือนเหมือนผูก Cloudflare นะ นะแต่ไม่รู้ไม่รู้ on feature WAF หรือเปล่า แต่อันนี้มันคือเรื่อง cost ที่ต้องลงทุนเสียเนาะ WAF ไม่ไม่ค่อยมีฟรีฟรีไม่ค่อยดี นะครับ แล้วก็อันนี้ switch to hosting provider R ก็ต้องแบบ hosting ที่แบบ นี่เขาบอกเลยว่า จะต้องมีเรื่องของความปลอดภัยใช้ hosting ดีๆอ่ะ มี DDoS protection มีคน monitor ถูกปะ ทำ automatic WordPress update ใช้พวก Service Port ที่มัน secure ไม่เปิดพอร์ตอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอร์ตที่ไม่ควรใช้อ่ะเออ จริงๆ เปิดแค่เว็บคุณก็เปิดแค่ แปดสิบ สี่สี่สาม อ่ะ ใครเข้า แปดสิบ คุณก็ set redirect เป็น สี่สี่สาม ซะ นี่แล้วเขาบอกว่าใช้เทคนิค improve WordPress security อันนี้น่าจะ hardening แบบจริง ๆ จัง ๆ แล้วนะเขาก็บอกว่า นี่เลย นะเนี่ย redirect ให้คนใช้ เอ เอส แอล เท่านั้น หรือ เอช ที ที พี เอส เท่านั้น มาใครเข้าพอร์ต แปดสิบ มาเห็นไหม redirect ไปที่ เอช ที ที พี เอส จริง ๆ ไม่ไม่ต้องทำแค่ที่ htaccess นะ ทำได้หลายที่เลย บาง WAF บางเจ้าก็ทำ redirect ได้บังคับไปเลย หรือใครจะเข้าผ่าน ไอ พี address ไม่ให้เข้าผ่านเซิร์ฟเวอร์ตรง ให้วิ่งไปที่โดเมนเท่านั้นเหมือน Facebook อ่ะเรามาดู Facebook Facebook ทำปะ Ping Facebook ไอ พี อะไร โอ้ซิกมาเลย <laughs> ข้ามไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจก๊อปนะ Change WordPress Login Page ยู อาร์ แอล ก็ ก็คือไอ้เนี้ยคือหน้า default มันอะ default ของ WordPress ยังไงมันก็ต้องเป็น ดับเบิลยู พี ขีด login ไอตัวฝั่ง เซิร์ฟเวอร์ยังไงต้องเป็น ดับเบิลยู พี ขีด admin แต่จริงมันมีวิธีเปลี่ยน ดับเบิลยู พี ข้างหน้านะ แต่ต่อให้เปลี่ยนอ่ะ มันก็ crawler เจอ มันก็ gathering หาได้สำหรับสำหรับผมผมเป็นแฮกเกอร์ต่อให้คุณเปลี่ยนคำว่า ดับเบิลยู พี เป็นคำอื่นอ่ะ มันไม่ได้ยากสำหรับผมเลย <laughs> จริง ๆ นะ เออ มันไม่ได้ยากในการ crawling เลยนะครับ แต่ประเด็นตรงนี้คือเขาอยากแค่ให้ใช้ตัว htaccess เนี่ย เพื่อทำการ replace directory เช่น แทนที่คุณจะเข้า W P login โดยตรงใช่ปะเข้าหน้างานให้เข้าเป็น slash login สมมตินะ slash login แล้วข้างหลังบ้านมันจะรู้เองว่าต้องไป ไปเรียกที่ W P ขีด login อ่า ก็คือแบบ ไม่อยากให้มันขึ้นตรงๆอ่ะ เนี่ยไม่อยากขึ้นตรงเนี้ย W P ขีด login แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเป็น admin แต่ข้างหลังบ้านก็เรียก W P ขีด login อยู่ดีเหมือนกัน แต่ก็ทำได้เพื่ออะไรเพื่อลดช่องทาง อืมลดช่องทาง นะครับ change default admin username อันนี้ก็แน่นอนเนอะ default user ไม่ให้ใช้ อืม ไม่ให้ใช้เลย นะครับ ไม่ให้ใช้ อันนี้เขาบอกว่า WordPress เอาจริง WordPress เนี่ยมันจะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งสำคัญ wp config อันนี้ต้องอธิบายทุกคนเข้าใจ เพราะคนที่แฮก WordPress อ่ะเขาจะพยายามไปถึงไฟล์นี้ให้ได้อันดับแรก ถามว่าทำไมถึงต้องไปถึงไฟล์นี้ให้อันดับแรก เพราะไฟล์ตัวเนี้ยมันเก็บค่า config ต่างๆ อยู่ ไม่ว่าจะเป็นไอสิ่งที่เนี่ยไอ table prefix ที่เขาเอา W P ข้างหน้าเนี่ย หรือแม้กระทั่ง username password ในการเข้าถึง database ก็มี มีนะครับ ซึ่งเขาจะมาเห็นตรงเนี้ย บอกเลยว่า ถ้าเขาเข้าถึงตรงนี้ได้นะ ตายอย่างเครียด <laughs> ตายอย่างเครียด ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามเข้าถึงไอ้ ไอ้ ดับเบิลยู พี config นี้ให้ได้ เนี่ย มันจะมี username database pass password database อะไรอย่างเงี้ย เพื่อเข้าถึง ไอ พี database ถ้ามันเข้าถึงได้ แล้วเราเปิดพอร์ตนั้นก็สวย แต่ถ้าสมมติเขาได้ไป แต่พอร์ตเราไม่ได้เปิดก็เท่านั้นนะ เออ แต่มันมีอีกหลากหลาย เช่น ชอบใช้ username password ชุดเดียวกันกับรูปแบบอื่นกับแอดมินนั่นนู่นนี่ว่ามัน มันเยอะแยะ มันเยอะแยะมาก มันเยอะแยะมากนะครับ อ่ะ มาดูต่อ มาดูต่อ เอ่อ อะไรเนี่ย prevent พี เอช พี execute directory W P ขีด content slash upload can help prevent malicious script from running ก็คือไม่อยากให้ใครมา run script อ่า หรือว่า execute ไฟล์อะไรก็ตามแต่นะ deny ทิ้ง อืม ก็ใช้ได้ที่ htaccess นะครับ อันนี้ก็เนี่ย เปลี่ยนชื่อ default ปกติโหลด WordPress มาชื่อ default มันจะตาม ดับเบิลยู พี ขีดข้างหน้าเสมอ ก็ไปแก้ที่ไฟล์ config เมื่อกี้แหละที่ผมเปิดอ่ะไอเนี่ย น่าจะมีอยู่ prefix อืม นี่ไง แก้ตรงนี้บรรทัดที่ หกสิบแปด แต่ต่อให้คุณแก้เป็นสมมุตินะผมแก้เป็น SatoSec SatoSec ใช่ไหมแทน ดับเบิลยู พี มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออ ดับเบิลยู พี ขีด login ก็เป็น SatoSec ขีด login สุดท้ายแพลตฟอร์มข้างหลังอ่ะคุณไปเปลี่ยนไม่ได้คุณบอก คุณอยากจะเปลี่ยน source code เลยข้างหลัง login เป็นอ่า login มันต้องเปลี่ยนทั้งโครงสร้าง อันนี้คือข้อเสียของ ซี เอ็ม เอส ซี เอ็ม เอส คือมันการเราจะ custom code ไม่ได้ส่วนใหญ่เราต้องแก้หรือ action ตามที่ template หรือตามที่ predefine ที่เขามี เพราะการที่คุณไปแก้โค้ดอะไรบางอย่าง มันอาจจะมีผลกระทบทำให้โค้ดเขา run ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาพัฒนา dev มา มันคือ ซี เอ็ม เอส สำเร็จรูป ถูกป่ะ มัน deploy มันพูดคุยมันมัน manage มันจัดการกันหมดอยู่แล้ว นั่นเองเนาะเหลืออะไรอีกหมดยัง disable อ๋อ browsing อันนี้ที่เซิร์ฟเวอร์นะ อันนี้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับไอ้พวก index of อ่ะ ผมนี่เจอประจำเลย Mega Search <laughs> ว่าแล้วขึ้นประเทศไทยอีกนะจะว่าจะไปหาต่างประเทศสนะพอไปต่างประเทศแล้วกันไม่รู้เว็บไหน เนี่ย index of เคยเข้ามาแล้วด้วย ไม่รู้เว็บไทยหรือเปล่าเว็บประเทศไทยขออภัยด้วย เฮ้ยทำไมมี index สามไฟล์เลยวะอย่างเงี้ยอันนี้คือ directory browsing นะครับเขาจะทำให้เขาสามารถแบบเห็นไฟล์ข้างในหรือว่าท่องไฟล์ได้ง่ายนะมีรู้เลยว่าเนี่ยใช้ พี เอช พี Admin เนี่ยถ้าเกิดสมมุตินะ ไม่ได้ set password default นะ เสร็จแล้วอะไรเงี้ยหรือใช้ password default นะ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็จะเห็นว่าทำไมมีไฟล์สาม index หรือเปล่า <laughs> โอ้โห นี่หน้า default Apache เนอะไม่ได้ลบ นี่มี พี เอช พี info อะไรเงี้ยโอ้ใช้เก่ามากเลย ห้าจุดหก อ่าผมผมขออนุญาตแค่นี้พอ หรือเห็นแค่นี้ผมก็รู้ อ๋อใน ซี เอ็น เอ็น Pub อืม รันบนตัว ไอ ไอ เอส เหรอ จะ ไอ ไอ เอส นะผ่าน default ไอ ไอ เอส ฮะ P C Windows อ่ะ หมดยังหมดยังหมดยัง เอ็ก เอ็ม แอล อาร์ พี ซี โอ้ยตัวนี้สำคัญเลยไอตัวเนี้ยมันมีช่องโหว่ brute force ได้ ต่อให้คุณปิดหน้า login เปิดตัวนี้คุณโดนอยู่ดี แล้วก็ automatic logout นะอ่าไปปรับฟังก์ชันเนาะให้มัน logout อัตโนมัติ แล้วก็ hide version WordPress อ่ะก็ดีนะ ไป remove ซะอ่าที่พวก header ต่างๆ block hot link ไอ้พวกลิงก์แปลกๆ เช็คสิทธิ์ให้เหมาะสม นี่ อ่านี่ไง Security Plugin WordFence เวลาผมแนะนำลูกค้าเขาแนะนำตัวนี้แหละ ดังสุดละ เพราะว่าเสียเงินนะ เออ เสียเงิน เสียเงิน ทีเนี้ย มันผมว่ามันไม่ได้สน ไม่ได้ความสำคัญว่า เฮ้ย ไอ้เว็บไซต์เนี่ยมันจะ WordPress ไม่ WordPress มันจะ เออ มันจะใช้เอาเอาฟอตโต้ฟุต <laughs> ซอฟต์แวร์ชื่ออะไรดอกดังเพราะประเด็นอยู่ที่ว่า ไอตอนที่มันจะขึ้นมา production เนี่ย หรือ go live เนี่ย เขาผ่านการทำ checklist เบ็ด checklist ตัว security มาหรือยัง วี เอ Pentest Review Source Code อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเราเราเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยมันมันจะต้องเป็นแคมเปญชื่อดังอะ่ะ คนมันจะต้องเข้ามาเพื่อดูตรวจสอบว่ายิ่งใกล้อะไรนะ digital digital wallet หนึ่งหมื่นบาท อันนี้ทำแล้วหรือยัง อันนี้ผมไม่ได้รู้นะว่าเขาทำไม่ทำแต่ทำแล้วโอเค แต่ทำแล้วมันมันได้คุณภาพหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้มากกว่า ไม่ใช่ว่าคุณไป blame ว่าเอ้ย WordPress มันมันสบู่สบี้สบั้นขนาดนั้น จริงๆ ถ้าเกิดทำให้ครบถ้วนอ่ะนะผมผมผมว่าผมผมเผลอว่าผมว่าแข็งนะแข็งเว็บทั่วไปอีก ติดอย่างเดียวคือได้อัปเดตหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่คนที่บอกว่าประเทศไทยชอบโดนแฮ็กนั่นนี่เพราะว่าหลาย ๆ หน่วยงานหลาย ๆ เว็บไซต์อ่ะคือเขาใช้จริงแล้วแต่ว่าเขาใช้มานานแล้วไง แต่ไม่ยอมอัปเดตเป็นปัจจุบัน เนื่องจากอะไรคือมันมีปัจจัยแหละการอัปเดต เช่น มันต้องเปลี่ยนอย่างอย่างเช่น WordPress ที่เขาบอกอ่ะมันต้องใช้ พี เอช พี เวอร์ชันนี้บางที่ใช้ พี เอช พี เวอร์ชันเก่า อัพมาแล้วมีปัญหาก็ยังไม่มีคนดูแลระบบนั่นนู่นนี่ แต่ยังไม่ไปว่าว่า WordPress มันสบู่สบี้นะ ใช้คำนี้ดีกว่า ผมไม่ได้เข้าข้างภาครัฐนะ ในมุมมอง Security ผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างใจจริงในระดับหนึ่ง เช่น ประเด็นที่ว่าเรื่องโทเค็นแล้วมีการ cross site script คุณต้องเข้าใจคำว่า cross site script คืออะไร การป้องกันที่ root cause cross site script ต่อให้คุณจะ secure cookie ดีขนาดไหน cross site script มันไม่ได้ทำได้แค่คุกกี้ไง มันสามารถแทรก JavaScript ได้ JavaScript มีเป็นพันคำสั่งเลยนะ มันควรจะไปตรวจสอบที่ input output validation หรือเปล่า อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรืออย่าง WordPress ตรงเนี้ยทุกคนบอกใส่ใจว่าเฮ้ย เรื่องหน้าล็อกอินผมเข้าใจมันก็หวังดีมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็หวังดีว่าเออก็จะเปิดหน้าล็อกอินทำไมเอ่อต่อให้เขา brute force ไปก็จะให้เขาไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ query จน database มันล้นเออก็ได้ก็ก็แค่ปิด ผมเห็นภาครัฐเขาก็ไม่ได้อะไรนะเขาก็ปิดให้แล้ว ล่าสุดปิดให้แล้วนะภาคทางรัฐอ่ะเนี่ยผมเข้าไม่ได้แล้ว ดับเบิลยู พี ขีด login php คนที่บล็อกใช้เป็นไอ้นี่ด้วยนะ น่าจะใช้เป็นตัว web filter ของ Cloudflare ไม่ได้แก้ที่ WordPress ด้วย ก็แก้บล็อกนี้ตรงๆเลยเนี่ยเขาแก้ให้แล้วก็ก็ได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ถามว่าเฮ้ยเว็บไซต์จะถูกแฮ็กนั่นนู่นนี่มาผมว่า คุณต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พิจารณานิดนึง เนาะผมเข้าใจความคือคือคือผมเข้าใจในมุมมองคนที่บอกว่าหวังดีต่อภาครัฐนะ แต่แต่ในความหวังดีเวลาผมอ่านผมผมพูดตามตรงแล้วกัน ผมอ่านจากใจจริงไม่ได้มีการ เอ่อใส่ไข่เลยเลย บางคนเขาแค่ต้องการอยากที่จะคอมเมนต์อะตำหนิ แต่ไม่ได้พูดเพื่อก่อเขาคนที่พูดเพื่อก่อผมผมยินดียอมรับนะ เฮ้ย ดีด้วยยินดียินดี เออ ติเพื่อก่อผมโอเค แต่มันมีบางบางอย่างอาจจะทำให้หลายหลายคนอ่ะเขาเข้าใจภาพรวมไปไปในทางที่ไม่ดีว่า บางคนเขาถมถุยอย่างเดียวเลย เขาไม่ได้สนใจเพื่อความก่อต่อให้ แล้วไงอ่ะก็ต้นโพสต์ของผมผมหวังดี แต่ว่า ลูกย่อยโพสต์มานี่แบบระเนระนาดมันมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ อ่า แต่ว่าอย่างน้อยสิ่งที่ผมได้รับ feedback ที่ดีกับเคสนี้อย่างหนึ่งคือ เฮ้ย ประชาชนเริ่มสนใจด้าน Security แล้ว <laughs> ถูกไหม เริ่มสนใจด้าน Security แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ว้าว สายงานของผมเนี่ย เนื้อหอมแน่นอน เช่น ทำ วี เอ Pen Test แล้วหรือยังมีคนเริ่มรู้จักแล้ว อะไรคือ ดับเบิลยู พี ขีด Login อ่าคุณใช้ WordPress เฮ้ย มันมีความเสี่ยงนะเนี่ย เฮ้ย แล้วถ้าจะไม่มีความเสี่ยงต้องทำยังไง นี่ นี่ผมเริ่มขายดีแล้ว ผมทั้งเป็นทีมทำมาหมดแล้ว Red Team เจาะก็ทำมาแล้ว Blue Team สายเฝ้าระวัง แคมเปญต่างๆ ผมบอกเลยเมื่อก่อนเนี่ย ภาครัฐเปิดแคมเปญอะไรมา ผมก็เคยไปนั่ง SOC เฝ้าระวังให้ภาครัฐอะครับอดีตแล้วบอกได้มันเลย เอ็น ดี เอ หมดสัญญาไปนานแล้วนะครับ ไล่จับมาแล้วหลายคนครับ <laughs> นะเออ หรือภาครัฐถูกแฮกมาก็เห็นด้วยกับตาแล้ว <laughs> มากับตาเคยเคยเลย พี่ครับช่วย แก้ไขตรงนี้หน่อยมาแวร์มาแล้วพี่ บางทีผมอยากจะแคบเข้าไปไปลบเองด้วยซ้ำเลย เออมันก็มีไม่ใช่ว่าภาครัฐจะแข็งแกร่งหรอกผมผมเข้าใจแต่ละคนก็มันไม่ได้มี ความทรงจำที่ดีสักเท่าไหร่เนาะ เออแต่แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในทางที่ถูกผมใช้คำนี้แล้วกัน เข้าใจในทางที่ถูก นะแล้วก็หวังว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ผมบอกเล่าไปทุกคนน่าจะเข้าใจภาพหรือเห็น สิ่งต่างๆที่มันใช้กับเกี่ยวข้องกับคำว่า Cyber Security จริงๆเนาะเพราะว่าเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยมัน มันค่อนข้างอันตราย แต่ว่าถ้าเกิดสิ่งที่คุณเข้าใจแล้วเข้าใจผิดไปตลอด ไอไอคนที่ไม่รู้ ผมไม่ว่าอะไรนะ ผมอยากจะแชร์ให้ให้ทราบด้วยซ้ำแต่ผมกลัวคนที่รู้ไปแล้ว แล้วรู้แบบผิดๆแล้วจำแบบผิดๆไปตลอด แล้ววันหนึ่งคนที่เข้าใจถูกจะไป discuss ด้วย คุณจะไม่ฟัง ผมเจอแบบนี้มาเยอะคนในวงการ Security แบบเฮ้ยไปอ่านมาไปศึกษามาสุดท้ายแล้ว คุณไม่เคย test ด้วยตัวเอง คุณไม่เคยทดสอบแลบด้วยตัวเอง คุณไม่เคยเจอช่องโหว่จริง ๆ แล้วคุณก็เข้าใจแบบผิดๆ แล้วคุณเข้าใจคิดว่าอันนั้นคือถูก อันนี้แหละคือลำบาก และกำแพงคุณจะสูงโดย โดยไม่รู้ตัว และถึงตอนนั้นครับ ปืนกลรถถังระเบิด ผมก็ช่วยคุณไม่ได้ เนอะมองตรงนี้เป็นกลาง นะครับ ผมก็ดีนะเนี่ย ปกติคอมเมนต์อะไรมาภาครัฐนี่กว่าจะแก้นานนะ เห็นไหมแป๊บเดียว ผ่านไปข้ามคืนเดียว ขับเคลื่อนด้วยกระแส นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วอยู่พี่บูบี้พี่ WordPress เขานะนะครับ สงสารคนที่เขาใช้ <laughs> นะครับ เจอกันเมื่อมีกระแสดราม่าถัดไปนะ ถ้าดราม่าน้อยก็นานๆมาทีดราม่าถี่ก็มาบ่อยหน่อย เจอกัน บ๊ายบายครับ